วัสดีครับพบกันอีกแล้วครับช่วงแบ่งปันพระเครื่องนะครับ ก็ อี พี นี้ก็จะเป็นการ แบ่งปันพระเครื่องที่ ช่วยพี่ๆน้องๆที่เปิดแผงพระรวมถึงพระที่ ได้มาจากวัดแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นที่ผมเก็บไว้ครับเอาไว้แบ่งปันกันนะครับ ชุดนี้ส่วนใหญ่ก็จะมาจาก แผงพี่ๆเขาครับก็พี่ๆน้องๆมาช่วยกันแบ่งปันพระเครื่องครับ เป็นถุงพอสมควรครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่ามีอะไรบ้างครับ โอเคครับชุดแรกก็จะเป็นนี่เลยครับ นี่ฮะ เอ่อหลวงพ่อพัดนะครับวัดห้วยด้วนนะครับ อันนี้เป็นกรอบทอง สิบแปด เค ด้วยนะครับอ่า เป็นทอง สิบแปด เค นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะสวยแบบนี้เลยครับเหมือนทองจริงเนี่ยเป็นทองจริงฮะจะเป็น สิบแปด เค นะครับไม่ลอกไม่ดำนะตัวนี้ครับ นะครับ เนี่ยมีด้วยกันห้าเหรียญนะครับ ห้าเหรียญเนี่ย เออเพิ่มผมเหมามาถ้าเกิดน้องก็จะขายน่าจะขายเหรียญหกร้อยหรือเจ็ดร้อยนี่แหละ เป็นทอง สิบแปด เค นะครับ อ่าถ้าใครสนใจนะครับก็ นี่ฮะ เปิดได้ครับ ไม่แน่ใจว่าหกหรือพันหนึ่งก็เข้าขายนะ นะครับ นี่นะครับ เป็นทอง สิบแปด เค นะครับนี่ ก็มีรุ่นต่างๆเยอะครับนะ ผมก็ไม่ สันทัดเท่าไหร่ครับ นะฮะเนี่ย อันนี้เป็นรูปไก่เนาะนะครับ รูปนี้ก็เป็น เป็นยันนะฮะนี่ร้อยปีนะครับ สองพันร้อยหกสิบห้านะครับอืม ครับแค่ทองก็คุ้มแล้วครับทอง สิบแปด เค นะครับ โอเคนะครับ นี่ครับราคาแบ่งปันครับองค์ละแปดร้อยบาทครับนี่ฮะ สองพันร้อยหกสิบสี่ป่ะเนี่ยนี่ครับ ครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นทอง สิบแปด เค นะครับมี อันนี้เป็นรูปพัดรถด้วยฮะเนี่ย นี่ครับ ก็มีด้วยกัน ห้าองค์นะครับอันนี้ห้าองค์เนาะใครสนใจก็ inbox ก็ได้แปดร้อยบาทนะครับองค์ละ นะครับ องค์ละแปดร้อยนะครับอันนี้ โอเคครับ <laughs> ส่วนใหญ่จะหนักที่ทองนะฮะ ที่กรอบทอง สิบแปด เค นี่นะครับอ่า สวยนะครับนี่ครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับโอเคครับ ต่อมาที่พี่ๆน้องให้หากันผมก็ไปเดินหามาเนี่ย หลวงพ่อเอี่ยมครับหลวงพ่อเอี่ยมเนี่ย พ่อเอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ มีด้วยกันสามสี่เหรียญเนี่ยนะฮะ นะครับ หลวงพ่อเอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับอันนี้รุ่นนี้เป็นรุ่นไหนมา เป็นรุ่น เนี่ยสะพานวัดสะพานสูงไม่มีสระนะสะพานเนี่ย หลายคนบอกมีสระเปล่า ชื่อวัดแทบจะไม่มีสระนะ เนี่ยสะพานสูงครับ เนี่ยสะพานสูง นนทบุรีนะครับนี่รุ่นสองร้อยปีป่ะ ไม่มั่นใจนะครับโอเคหลวงปู่เอี่ยมก็องค์ละห้าร้อยบาทนะครับเนี่ยนะครับ องค์นี้ก็ห้าร้อยบาทนะครับ นะฮะ ครับ โอเคส่วนองค์นี้ก็องค์ละสามร้อยนะครับนี่ครับ องค์ละสามร้อยบาทนะครับ อันนี้อาจจะใหม่กว่านิดนึงมี มีเหรียญหลวงปู่เอี่ยมด้วยครับนี่นะครับ เช่นเช่นเดียวกันครับสามร้อยบาทนะครับ นี่หลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงนะครับ มีองค์นี้ห้าร้อยบาท องค์นี้ก็สามร้อยบาทครับแบ่งปันครับผมนะฮะ โอเค หลวงปู่เอี่ยมครับ ต่อมาเป็น หลวงพ่อรวยครับหรือเปล่า นี่เห็นแวบๆอยู่ หลวงพ่อรวยวัดตะโกครับนี่หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับเหรียญสวยครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกก็ เหรียญละสองร้อยบาทนะครับพร้อมส่งนะครับราคานี้เป็นราคาที่พร้อมส่งนะครับขออภัยลืมแจ้งนะฮะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับอืม อันนี้ก็เหรียญหลวงพ่อรวยเหมือนกันเนาะ เหรียญละสองร้อยบาทพร้อมส่งนะครับนี่อันนี้มีสองเหรียญนะฮะ ครั้งแล้วขายผิดราคาไปนิดนึงครั้งที่แรกขายร้อยสิบบาทนะฮะ เป็น นี่ครับสวยเลยครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะฮะ นี่ครับเป็นเหรียญ สวยครับหลังเป็นยันแบบนี้นะฮะ อ่าครับผม นี่ก็เป็นสีทองครับนี่ ทองกับสีแดงเนี่ยช่วงตรุษจีนแบบนี้ครับนี่ด้านหลังเป็นไก่แบบนี้นะครับ นี่นะครับสวยครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับโอเค อันนี้องค์ละสองร้อยนะครับ อืม ก็ส่วนใหญ่จะองค์ละสองร้อยบาทครับเพื่อความจำง่ายๆนะฮะนี่ฮะ อ่าสองร้อยบาทนะ ชุดหลวงพ่อรวยก็มีนะครับ ถามว่าหลวงพ่อพัดทุกราคา อ่า แล้วเงินส่วนหนึ่งก็ไปทำบุญด้วยนะครับอ่าผมจะ ส่วนต่างฮะก็เอาไปทำบุญเนาะ ก็หลักสิบบาทครับไม่ใช่หลักไม่ ไม่เยอะอะไรครับโอเคครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อแพรครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะฮะ เป็นรูปหล่อนะครับ ไม่ไม่มั่นใจเรื่องปีเหมือนกันนะฮะว่าปีไหนนะฮะ นี่นะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเนาะ นี่ครับเป็นรูป รูปหล่อรูปเหมือนท่านนะครับโอเค ก็ถ้าเป็นรูปหล่อก็สามร้อยบาทครับ อ่า สามร้อยบาทเนาะพร้อมส่งนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ อ่าครับผม โอเคนะฮะพร้อมส่งครับ ต่อมาก็เป็น หลวงพ่อพัดอ๋อหลวงพ่อพัดรุ่นนี้ ราคาไม่แรงนะครับ ก็เหรียญหลวงพ่อพัดเนี่ย นี่ก็สองร้อยบาทครับนี่ครับ สองร้อยบาทพร้อมส่งเนาะ นะครับ อ่าสองบาทพร้อมส่ง โอเคนะ ต่อมาจะเป็น นี่หลวงหลวงหลวงปู่แสนป่ะ ที่ไป ที่ไปเอ่อ รุ่นโคตรเศรษฐีนี่ครับเป็นรูปเต่าเนาะ ที่ไปแบบว่า ไปปลุกเสกที่วัดหลวงปู่หลิวว่ะผมไม่มั่นใจนะเนี่ยในข้อมูลนะครับ หลวงหลวงปู่แสนนะครับนี่หลวงปู่แสน นี่ครับหลังเป็นยันแบบนี้ด้วยเนาะ นะครับ ก็ หลวงปู่แสนเนี่ย แล้วก็ช่วยกันฮะเปิดองค์ละสามร้อยบาทพร้อมส่งนะ ครับพร้อมส่งนะครับสวยครับเนี่ย นี่ครับปลุกเสกนะ วัดหลวงพ่อหลิวนะถ้าจำหลวงปู่หลิวนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะใครถ้าผิดขออภัยนะแต่ว่า ดังนะครับหลวงหลวงปู่แสนนะครับมีสององค์ครับ องค์ละสามร้อยบาทพร้อมส่งนะครับอันนี้เนี่ย สวยเลยครับเนี่ย สามร้อยบาทพร้อมส่งนะครับโอเค เนี่ยมีสององค์นะครับ inbox มาได้เลยครับหรือทักไลน์ผมมาก็ได้นะครับพร้อมส่งนะฮะ ส่งเคอรี่ด้วยนะครับ <laughs> ก็ เริ่มต้นด้วยที่สามสิบสี่สิบห้าสิบ แล้วแต่ภูมิภาคเลยครับ ครับหลวงปู่แสนนะครับรุ่น โคตรรวยเศรษฐีหกสองครับนี่ปีหกสองเนาะนี่ครับ อ่า โอเคหลวงปู่แสนไปแล้วครับ มา นี่เป็น หลวงพ่อรวยอีกแล้วครับหลวงพ่อรวย โอเคหลวงพ่อรวย วัดตะโกครับเหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญอะไรวะ น่าจะไม่ใช่เหรียญเงิน เออเหรียญนี้สวยครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโก อืมไม่มั่นใจจะเหรียญเงินหรือเปล่า หรือเป็นเหรียญ โอเค สามร้อยบาทครับเหรียญนี้นะสวยครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ สามร้อยบาทพร้อมส่งนะครับแล้วก็โซนหนึ่งก็ทำบุญนะครับ นะครับโอเคนะครับ ต่อมาก็จะเป็น สาริกาครับนี่สาริกา เทพสาริกานะครับมหาเศรษฐีโภคโภคทรัพย์ หลวงพ่อกลิ่นนะครับ นี่หลวงพ่อกลิ่นเนาะ หลวงพ่อกลิ่นจังหวัดลำปางเนาะนี่ครับ หลวงพ่อกลิ่น เป็น สาริกาแบบนี้เนาะเล็กๆน่ารักครับนี่แล้วก็มี มีสองชุดด้วยนะนี่ บังเอิญ เนี่ยผมไปไปเห็นมาแล้วขอเข้ามานะครับ มีสองมี มีสองชุดนะฮะนี่ มีสองชุดนะครับ สาริกาสองชุดนี้ก็สามร้อยบาทครับเหมาเลยครับ สามร้อยบาทนะช่วยกันครับ ค่าส่ง ค่าส่งกับค่าที่ เช่ามาก็ไม่คุ้มแล้วครับ สามร้อยบาทเนาะ อืม มีสองชุดนะครับสาริกานะครับ หลวงพ่อกลิ่นมั้ง ใช่ป่ะ หลวงพ่อกลิ่นนะฮะ โอเค พุทธมุนีเทวสถิตเนี่ยครับ ลำปางครับโอเคก็เริ่มต้นด้วย เหรียญ หลวงพ่อคุ้มนะครับอ่าเหรียญหลวงพ่อคุ้มเนาะ มีสองเหรียญป่ะสามหมื่น นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อคุ้มนะฮะ ใช่ป่ะเออใช่ ในรุ่นครบรอบพัฒนาห้าสิบปีเนาะ นี่ครับ อืม ก็เหลือสามร้อยบาทครับอืมเนาะ เหลือสามร้อยหรือคู่นี้ก็ห้าร้อยก็ได้ครับ นี่ครับ จังหวัดปราจีนบุรี นี่ครับปราจีนบุรีครับปราจีนบุรีครับ เหรียญหลวงพ่อคุ้มนะครับอ่าโอเค ก็ลองดูครับว่าจะชอบองค์ไหนโอ้มีมีองค์ครับ นี่ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด นี่ครับ หลวงปู่ทวดนี่เก่ามากนะครับ รูปหล่อก็ห้าร้อยบาทนะครับเนี่ย ไม่รู้ปีไหนนะฮะเป็น เนื้อเขาเรียกเนื้ออะไรนะ น่าจะเป็นกระไหล่ทองป่ะแบบนี้ครับ กระไหล่ทองครับ หลวงปู่ทวดห้าห้าร้อยบาทนะครับ โอเคครับ นะครับแบบนี้นะครับลองดูครับผมนะฮะ ไปทุกทุกองค์ที่ผม ไลฟ์เนี่ยหรือเอ่อ เห็นเนี่ยก็พร้อมส่งนะครับพร้อมส่ง พร้อมส่งให้พี่ๆทุกท่านนะฮะเนี่ย หลวงพ่อเอี่ยมหลวงพ่อพัด ทอง สิบแปด เค นะครับเนี่ย ห้าองค์นะฮะ สิบแปด เค แค่ทองก็คุ้มแล้วครับแปดร้อยบาทองค์ละนะฮะ ครับโอเค หลวงพ่อเอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ก็มีอยู่สาม สามองค์ที่พี่ๆน้องๆยายผมหาให้นี่ผมหาให้แล้วนะครับ ครับ ก็ต้องช่วยผมดูครับราคาพระหลักร้อยครับอ่า อ่าหลักร้อยนะครับ มีถามว่าแท้เทียมหรือเปล่าต้องดูต้องดูครับ แต่หลักร้อยเนี่ยก็ก็ช่วยกันแบ่งปันฮะอันนี้รอบแบ่งปันนะไม่ใช่มาขายนะครับ แบ่งปันกันนะฮะ ช่วยช่วยทางร้านเขาแบ่งด้วยเนาะนี่หลวงพ่อรวยหลวงปู่แสนนะครับเต่า นะครับ โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับถ้าไงก็ inbox มาหรือไลน์มาหรือโทรมาก็ได้ครับนะฮะ ทุกรายการพร้อมส่งนะครับสวัสดีครับ